ใครเคยมาเที่ยวไหม นึกกันออกไหมครับว่าพระพุทธบาทสี่รอยอ่ะ จะเป็นยังไง
ครับ
เนาะ เรากำลังตั้งใจขึ้นไปสู่ วัดแห่งหนึ่งนะ เชื่อไหมว่าที่อำเภอแม่ริมของเราเนี่ย มีพระพุทธบาทสี่รอยด้วย นะหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เนาะเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆละ
ใช่นี่
วัดพระพุทธบาทสี่รอยนี่ทางขึ้นเดี๋ยววันนี้ต้นจะ
สี่รอย ครับ
พาคุณผู้ชม ขึ้นไปดูนะครับ
นะว่าข้างบน
ใช่เขาบอกว่าเส้นทางเนี่ยธรรมชาติมากๆเราไปดูกัน
ใช่ เราต้องไปพิสูจน์
พิสูจน์นะครับว่าจะสวยแค่ไหน
นะว่าข้าง จะสวยแค่ไหนโอเค
นี่ทางขึ้น
ใช่
วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ
คือ สดใสนะ
สดใสสดชื่นเลย
ใช่สดใสมากใช่ใช่
ใช่
โอเคนี่ก็คือดูต้นไม้ครับ
โอเค
ต้นไม้ครับโอ้สวยมาก
ใช่
ต้นไม้
โอเค
โอเควัดพระพุทธบาทสี่รอยครับไปทางนี้
โอ้โห แน่ นี่ครับคุณผู้ชมระหว่างทางก็เจอ ออน เดี๋ยวมันโจรเอาอะ
โอเค
ระหว่างทางเจอวัวเฮ้ยเป็นฝูงวัวสีขาว
แล้วก็หมอกเนาะ
เนาะ แล้วก็หมอกแปลกตาดีมากเลยอ่ะ
แรกๆก็นึกว่าเป็นอะไรนะเป็น หมอกเห็นไม่ค่อยชัด
มันใช่ โอ้คือถนนเส้นนี้นะครับคือเขาบอกว่าเป็นเส้นถนนสายบุญ เรากำลังจะขึ้นไปที่วัดพระธาตุสี่รอยนะครับคือเนี่ย รถเก๋งอะไรก็สามารถขึ้นมาได้นะคุณผู้ชมเห็นไหมตัวอย่างรถข้างหลังนู่น นี่ อันนี้ระหว่างทางเนี่ยเจอหมอก ตลอดทางเลยนะครับ แต่ก็สุ่มเสี่ยงต้นไม้อะไรหักด้วย
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ
ใช่ ใช่ นี่
อย่างใหญ่เนาะ
ใหญ่จริง โอ้ ถึงที่นี่คือ วัดเนี่ยเขาสร้างใหญ่มากๆดูแค่ทางเข้านะ
ใช่ใช่ ดูประตู ดูทางเข้าซะก่อน
อลังการนะ
ใช่ใช่
สุดยอด
ดูรอบๆคือ ลานจอดรถ เพียงพอแล้วบริเวณข้างหน้านี่ก็จะมีเป็นพวกขาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ ครับธูปเทียนข้างบน
หิน
อันนี้คือประตูทางเข้านะครับ
นี่คืออยากแนะนำมากๆเลยเราจะไม่ฟังเจ้าของ
นี่ครับวัดนี้จะกว้างมาก
ร้านนะ
แล้วจะมีเป็นรูป
คือมันจากใจนักรีวิวจริงๆอะไรเงี้ยผมอยากให้มันแบบประเด็นแบบเนี้ย
อะไรพวกนี้
ผมว่าถ้านำเสนอออกมาได้ประมาณนี้
โอ้โหแฉะ บรรยากาศรอบครับลานจอดรถกว้างมากไม่ต้องห่วง
คนที่ดูอ่ะทุกคนอ่ะเขาก็จะอินไปด้วย มันไม่ได้ถูกจ้างมารีวิวนี่ถ้าถูกจ้างมารีวิวอ่ะต้องถ่ายมุมนี้ต้องออกมาแบบนี้ ต้องเปลี่ยน
ครับผมนี่ก็จะเป็นรูปภาพ
รูปแบบนี้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นแบบถูกจับ pattern ไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ
อันนี้จะเป็นรูปภาพนะครับดูด้านบน โอ้โหดูครับผนัง ดู โอเค
โอ้ถ้ามองแบบนี้
สวยมาก ใช่ใช่
มองไม่ออก
มองไม่ออกคือต้องเข้าใกล้ๆอ่ะ มันต้องประมาณนี้
ตอนแรกก็ว่าไม่มีลายอะไรแต่พอมาดูแกะสลักนะเนี่ย
ใช่โอ้โหดู โอ้โหดูครับคุณต้นลองยืนดูดิ
เฮ้ยมีต่อ
เอาต้นลงมายืนฝั่งนี้ดิงั้น มายืนฝั่งนี้
ดำด้วย
ดูยืนโอ้โหถ้าคน นี่ครับมุมถ่ายรูปนี่ สวยมาก
โอ้แกะสลักนะเนี่ย
เดี๋ยว ผมกับต้นก็น่าจะต้องถ่ายรูปเก็บไว้
ใช่ใช่
ครับ ใช่นี่
เฮ้ยตอนเข้ามาไม่สังเกต
เราไม่ค่อยเห็นนะไม่ได้สังเกตนะเพราะว่ามันตอนเราเข้ามาคือมันครึ้มฝนไง
เลย โอ้
ดู โอ้โห
เขาใช้เป็นยังไง
ดูอันนี้คือศิลปะเนาะ ศิลปะล้วนๆดู
เอาปูนมา
โอ้ สวยสวย
แปะแปะแปะ
อันนี้งานฝีมือทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหสวยมาก
ยอมในฝีมือคนไทย
ใช่ใช่
ความละเอียด
นี่โอเคสุดแค่นี้
นี่ก็ทาง
เนาะ อันนี้คือเป็นทางเข้า
มามุมนี้
มองไปตรงนี้แบบ
อลังการ
ใหญ่มากอลังการมาก
เฮ้ยใครเอ่ย
โอเค
จ๊ะเอ๋
อ๋อเจ๊เอ๋ ไม่ใช่เดี๋ยวเขารถมา โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ประมาณนี้ครับจะสวยมากจริงครับโอเค
ผู้ชม เราจะ ขึ้นไปยัง โบสถ์
ครับพระพุทธบาทสี่รอย
ใช่แล้วเราจะขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ
ใช่โอเค โอเคไป ก็คือเวลาสายมูเนาะ
ใช่
ใช่
ถอดรองเท้าขึ้นมา
ไปถอดรองเท้า
จริงๆเขาก็มีประวัติอะไรให้อ่านด้วยนะ
ประวัตินะครับใช่ใช่
เยอะอยู่
นี่เดี๋ยวมาอาจจะถ่ายช้าๆนะทุกคนอาจจะแคป หน้าจอหรือว่าไปอ่าน
ใช่มีประวัติเบื้องต้นนะ
นะครับมีประวัติเบื้องต้นนะครับโอเค โอเคเราไปชมกันนะครับข้างบน
วันนี้แส
แสงแดดเนาะ
งแดดออกวันนี้
เรามาหน้าฝน แต่ช่วงเช้านี้ครึ้ม
เนาะ ใช่
ฟ้าครึ้มฝนครับ
โอ้ นี่ครับคุณผู้ชม
โอ้โหนี่
ไม่รู้ว่าใครเคยมาเที่ยวไหม นึกกันออกไหมครับว่าพระพุทธบาทสี่รอยอ่ะ จะเป็นยังไง
ครับ
เนาะ
นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
นี่เลย นี่เลยครับคุณผู้ชม
สำหรับ ครับนี่ครับพาชุม
นี่ด้านในนี้ นี่เห็นชัดหรือเปล่า
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆเนาะ
ครับ
เขาก็
นี่จะเป็น
คำบูชาพระพุทธบาทสี่รอยเนาะ
คำอธิบาย ใช่ครับ
ใช่นี่เลย
นี่เลยครับใครแวะมาได้แวะมา อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ที่อำเภอแม่ริมนะครับ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
โอเคครับ
ใช่
นี่ครับ พุทธบาทสี่รอย มันก็คือจะเป็นรอยตามรูปนี้นะครับ
ใช่
นี่ครับมันก็จะบอกไว้ตรงนี้ว่า รอยที่หนึ่ง มีรอยที่สองแล้วก็ นี่ครับ
1 2 3 4เลย
ใช่ใช่1 2 3 4มองฝั่งนี้ นี่ครับพระพุทธรอย
ถ้ามองเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชม มองจากมุมนู้น
ใช่ใช่โอเค
เห็นชัดมาก
ใช่
นี่ถ้าเป็นมุมนี้
ใช่
เนาะเห็นชัดไหม
จะเห็ นชัดเลยครับ
เห็นเป็น รอยพระบาท
ใช่
ชัดเจนเลย
นี่ครับสวยครับ โอเค ไป
อยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยว
อยู่สวย
อยู่สวย สวยมาก บรรยากาศตรงนี้
ดูครับ
โอ้ นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู
ข้างบน
โบสถ์นะอุ
เนาะ
โบสถตรงนั้น
อุโบสถข้างบนโอเคไป
นะครับ ขายอะไรกันไม่รู้เนาะ
ใช่ครับไม่รู้ขายน่าจะ ดอกไม้ครับ
อ๋อ
โอเค
นี่ไงที่บอกว่าเขาทำป้ายตำนานประวัติใหญ่เลย
ใช่ครับประวัติ ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูว่าประวัติอันนี้คือประวัตินะครับโอเคผมจะหยุด
เนาะ
ภาพนิ่งๆสัก10
ประมาณนี้
วินะครับ แล้วก็จะได้เก็บไว้อ่านดูนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็จะเป็นวัดพระบาทสี่รอยแม่ริมนี่นะครับ มีอีก
อืม
ใช่นี่ ไหลตลอดทั้งปีใช่ครับ
อืม โอ้
บอกได้เลยว่าแถวนี้ ธรรมชาติสุดยอดครับ
ยอดนะ
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ จะเป็นวัดที่ สงบ และเรียบร้อยมาก ต้องแวะถ่ายไหมก่อนกลับอ่ะ
ใช่ ก็ว่า
ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แบบใครที่แบบอย่าลืมเนาะ
แป๊บนึงนะ ใช่ เออเออไปอีกนิดนึง
ต้องให้ถอยไหม
เออได้ละ
อันนี้คือ
แต่แถวนี้เห็นเขาปลูกพลับกันอะลูกพลับเยอะมาก
ใช่นี่ลูกพับมีลูกพับขายด้วยอาจจะเป็น ลูกพับอะไรอย่างเหรอ
พลับฝาด
เออพับฝาดแม่น
กินทีคือ
คือมันต้องบ่มก่อนเปล่าทีนี้มันต้องบ่มก่อนเนาะ
ใช่ ต้องบ่มก่อน
ใช่
ตั้งแต่นี้ไปนี่คือ ป่านี่ ต้นไม้ใหญ่มาก ใหญ่มากครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่เป็น ป่าสงวน ป่าสงวนก็เลย ต้นไม้แต่ละต้นนี่คือไม่ได้ถูกทำลายเลย
โอ้ยหมอก เดี๋ยวรอดูนะครับเมื่อกี้แดดออกใช่ไหม
ใช่เนาะ
เมื่อกี้แดดออกเดี๋ยวรอดูสักพัก
พอขับมาตรงนี้
ว่าเราจะ feel แบบไหน
อ่าใช่ อืม
แต่อากาศก็แอบเย็นอยู่นะเนาะข้างนอกอะ
เย็นอยู่ใช่เย็น
รถเก๋งมาสบายนะครับข้างบนนี้
เนาะ กระบะเก๋งออโต้ ได้ทุกรูปแบบ
เฮ้ยยังเห็นหมอกอยู่อะ
นี่ไง เจอหมอกเจอหมอก ชัดมาก ช่วงนี้เราก็ ชมต้นไม้ของที่นี่กันหน่อยคือมันต้นใหญ่มาก เหมือนกับเส้นทางของเชียงดาวอ่ะ เชียงดาว สนใจ ท้องฟ้าก็โปร่งๆวันนี้ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา4 โมง เราออกมาตั้งแต่ เที่ยงครึ่ง ตอนนี้4 โมงครึ่ง
อยากกินส้มตำด้วย
4 โมงครึ่ง อ๋อวันนี้ก็ถือว่า ได้เปิดมุมมองใหม่นะ เป็นวัดที่อยู่แม่ริมมานานมากแล้วแต่ว่า เราไม่เคยมาเห็นนะ ไม่เคย ตอนนั้นรู้ได้ไงนะ มีคน
อันนี้ก็ search หาเรื่อยว่าโอเค แถวนี้มีอะไรบ้างมีอะไรแบบ น่าค้นหาเนาะ
อืม
แล้วพอบังเอิญ ไปเจอแบบ อะไรนะ เขาบอกพระพุทธบาทสี่รอยเออมันดูเหมือนมีอะไรเราไปสืบมันก็ว่า คือตำนานมันแบบเล่ามาได้แบบโอ้โหยาวนานมาก
ใช่
อยากมาสัมผัส
ก็เลย ลองมาดู นี่ก็เป็นการมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก ก็
แต่ที่แรกก็กังวลนะว่าแบบเออถนนมันจะเป็นไงวะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถนนมันจะยากหรือเปล่าไปได้หรือเปล่ารถเก๋งเพราะเราเอารถเก๋งมา
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้รถมอเตอร์ไซค์ ไปผ่านดูดิมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า
โอ้ใช่นี่มอไซค์ผ่าน โอ้คือเก่งนี่ไม่เปื้อนเลยแหละ
ใช่ใช่เก๋งไม่เปื้อนจริง
ไม่เปื้อนเลยถนนลาดยางตลอดสาย คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขาให้ความสำคัญมาก เนาะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
เขาบอกว่า อะไรนะฟังจากเขาเล่าอ่ะ
พอเล่ามาอีกที
มี คนใหญ่คนโตอ่ะขึ้นไป สักการะบูชากราบไหว้เยอะมาก
ใช่ครับ
รัฐมนตรีต่างๆนะ
ใช่ใช่
เขาจะมาตรงนี้
แล้วก็พวกข้าราชการเนาะ
ข้าราชการใช่
ใช่ใช่
เหมือนแบบอดีตที่ เขาบอกว่าถ้าจะออกรบเนี่ย ต้องไปขอพรไหว้เพื่อเป็น
สิริมงคล
สิริมงคล
ใครอยากประสบความสำเร็จแล้วเราก็ลอง
อืม
มาที่นี่ดูเนาะแล้วก็ ลองมาดูได้เป็น
ทุกคนล้วนมีเป้าหมายชีวิตเนาะ
เขาเรียกอะไรนะเป็นที่พึ่งเนาะ
เป็นที่พึ่งทางใจ
ที่สัก ใช่ใช่ ดูครับรถ ขนาดรถอะไรนะเขาเรียกว่ารถ
รถหกล้อ
หกล้อเนาะก็ยังขึ้นได้ รถเล็กรถใหญ่ขึ้นได้หมด
ระวังตกล่อง
บอกว่า
ล่อง
ระหว่างทางว้าวมาก
ใช่ระหว่างทางเนี่ยโอ้โหสุดจะว้าว เพราะว่าเต็มไปด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์ต้นใหญ่มาก แล้วก็หมอก ฝูงวัวฝูงควาย